บ้านมาใหม่ทำเลใจกลางเมือง โครงการธาราศิริเกาะลำพู เดินทางสะดวกสบายใกล้เกาะลำพูแค่ 1 นาทีเท่านั้น สำหรับหลังนี้เนื้อที่ 56.1 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พร้อมโซนห้องรับแขกและโซนห้องครัวค่ะ ภายในของแถมครบครันเลยค่ะ มีทั้งแอร์ ผ้าม่านทั้งหลัง เคาน์เตอร์ครัว เครื่องดูดควัน เตาแก๊ส เตียงนอน โซฟา เครื่องทำน้ำอุ่น ปั้มน้ำ ถังน้ำสำรอง เรียกได้ว่าพร้อมอยู่ทีเดียวเลยค่ะ พื้นที่เหลือรอบบ้านสามารถจอดรถได้ถึง 2 คัน บรรยากาศร่มรื่นไม่วุ่นวายใกล้ชิดธรรมชาติ และที่สำคัญมีระบบรักษาความปลอดภัยมีรปภ. 24 ชั่วโมงด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจหลังนี้ติดต่อเข้ามาเลยค่ะ 077-285-889 ค่ะ